ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจและเราทำด้วยความรัก เชื่อมั่นว่าทุกๆอย่างถึงแม้จะเกิดอุปสรรคเราก็สามารถทำให้มันสำเร็จได้ค่ะด้วยใจของเรา ของเล่นแบรนด์ Clampit เนี่ยเกิดจากการที่เราอยากจะทำของเล่นแนวคิดใหม่ค่ะ ทั้งวัสดุกระบวนการผลิต แต่เด็กยังคงความสนุกและสามารถช่วยสร้างจินตนาการได้ค่ะ ซึ่งเราได้ดีไซน์มาจากหลักการออกแบบอย่างยั่งยืนนะคะ Sustainable Design มาร่วมกับการผลิตให้มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้ง Recycle Reduce แล้วก็ Reuse ค่ะ ของเล่นแนวคิดของเรานะคะ ก็เป็นของเล่นที่ใช้การประกอบที่เรียกว่า clamp ซึ่งการ clamp เนี่ยก็คือการหนีบด้วยวิธีการ taper lock นะคะ สามารถประกอบของเล่นขึ้นเป็นรูปร่างต่างๆได้ค่ะ แล้วก็เด็กสามารถใช้ชอล์กไร้ฝุ่น วาดรูป แล้วก็สามารถลบได้ ซึ่งเด็กสามารถสร้างจินตนาการได้อย่างไร้ขอบเขตค่ะ เรามักจะเจอปัญหาว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่มีของเล่นแล้วเนี่ยพอถึงเวลาที่เยอะๆแล้วเนี่ยของเล่นก็จะเต็มบ้าน ซึ่งของเล่นของเราเนี่ยสามารถถอดประกอบได้ค่ะ ก็จะช่วยประหยัดพื้นที่บ้าน ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่คุณพ่อคุณแม่ถูกใจค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะ การประกอบของเล่นเนี่ยขึ้นเป็นรูปร่างต่างๆ คุณพ่อคุณแม่ลูกๆสามารถเล่นร่วมกันได้ค่ะ สามารถใช้เวลาร่วมกันสร้างความสุขแห่งครอบครัวด้วยกันค่ะ เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจเราก็ยังไม่มีความรู้เลย ก็ได้สมัครเข้าร่วมโครงการกับ NEC ค่ะ ซึ่งได้เข้ามาเรียนรู้และได้รับความรู้มากมาย ทำให้เราได้สามารถที่เป็นผู้ประกอบการที่ได้รับการปั้น การปรุง แล้วก็การเปลี่ยนค่ะ ซึ่งทำให้เราเป็น เอส เอ็ม อี ที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้ค่ะ ในปีหน้าเราวางแผนที่จะนำสินค้าของเราค่ะ ไปออกบูธที่งาน International Toy Fair ที่ประเทศเยอรมัน ซึ่งเรามุ่งหวังให้ของเล่นแบรนด์ Clampit ของเรานะคะ เป็นของเล่นที่ช่วยสร้างช่วยเชื่อมโยงจินตนาการของคนทุกคนทุกๆวัยเข้าด้วยกันค่ะ Clampit Connecting Imagination ค่ะกว่าที่เราจะได้ของเล่นที่ดีที่สามารถได้รับรางวัลในระดับนานาชาติเนี่ยเราทำบนความมุ่งหวังในความมุ่งหวังที่เราต้องการที่จะให้เป็นของเล่นที่ดีสำหรับ เด็กในประเทศไทยและเด็กทั่วโลก เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจและเราทำด้วยความรักถึงแม้จะเกิดอุปสรรคค่ะ เราก็สามารถทำให้มันสำเร็จได้ค่ะ ด้วยใจของเราค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เอ่อ Line นะคะ at Clampit ค่ะ แล้วก็ช่องทาง Facebook นะคะ Clampit Toy นะคะ ของเล่นเสริมพัฒนาการ ไอ คิว สำหรับเด็กวัย สาม ขวบค่ะ ค่ะ Education Toy ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ สามสามสอง เจ็ดเจ็ดแปดสาม ค่ะ